ตรงนี้น่าจะเป็นด่านบริการ
เที่ยวปะครับ
ครับผม
เช็คอินเลยนะครับ
โอเคครับ ก็ ต้องเช็คอินนะครับ เช็คอินเข้าใช้บริการ
ยานพาหนะ
เช็คอินเข้านะครับ ได้อยู่ครับ
จะกินแล้วบ่
กำลังครับ หน้าบอยเข้าได้ยัง
อัน คันละ60 บาทครับ120 บาท
คันละ60ค่ามอไซค์เท่าไหร่ครับ
20
มอไซค์20คนอีก
คนละ
คนละ 40
40 บาทครับ
โอเคครับผม โอเคครับเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมเมื่อเราเข้ามาถึงที่จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาชำระค่าบริการ ค่ารถนะครับ20 บาทแล้วก็ค่า คนเข้านะครับ1ท่านต่อ40 บาท ครับเราก็มาลงทะเบียนด้วยนะครับเนื่องด้วย สภาวะช่วงนี้เป็นโควิดนะครับ เราก็จะเดินทางเข้าไปข้างใน เราไปชมไปพร้อมๆกันเลย ครับไป ถึงแล้วนะครับป้ายตรงนี้ก็จะเป็นป้ายภูจองนายอนะครับตรงนี้ สวยงามมากครับร่มรื่นดีมาก พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ทำความสะอาดนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ด้วยนะครับ นี่นะครับ แก่งกะเรา ผีเสื้อเยอะมาก เดี๋ยวเราไปกวนผีเสื้อให้ขึ้นบินครับ แตกหมดเลยครับ นี่แหละครับ ธรรมชาติสรรสร้างนะครับที่ แก่งกะเรา นะครับ จะเป็นแก่งแบบนี้แหละ ใช่ครับตรงนั้นเป็นทางน้ำขึ้นมาอีกเส้นทางหนึ่งถ้าน้ำเยอะมันก็จะผ่านทางนี้ด้วย
อันนี้น้ำน้อยแล้วนะ
ถ้าน้ำน้อยก็จะผ่านเส้นทางนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ นี้ก็จะเป็นตามลำธารนี้ถ้าเราตามไปก็จะตกไป ลงที่น้ำตกห้วยหลวง เส้นทางของน้ำนะครับที่มาจาก ไหลมาจากเทือกเขาพนมดงรัก ก็คือกั้นเขตชายแดนระหว่าง ตั้งแต่ประเทศลาวประเทศกัมพูชาครับเป็นเขตชายแดน ไม่รู้ว่ามันยาวไปถึงไหนน่าจะ นู่นๆแหละครับน่าจะแถวปาจีนแถวโคราชนู่นแหละเทือกเขาพนมดงรัก
โอ้ไม่ได้ถ่ายรูปไปเลย
โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อเนาะให้หัวหน้าบอยถ่ายภาพ ศึกษาไปก่อนโอเคแล้ว เราก็จะไปน้ำตกกัน ไปกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงที่ชมวิวน้ำตกแล้วนะครับให้หัวหน้าบอยถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเราจะลงไป เขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าให้ ขึ้นมาก่อนถึง 5 โมงเย็นตอนนี้เป็นเวลา 4:12 น.เราก็จะลงไปแบบ สักพักแล้วก็ขึ้นมาเนาะเพราะน่าจะเหนื่อยน่าดูครับดูวิวนะครับ วิวข้างบน น้ำตกก็มีไม่เยอะเท่าไหร่เนาะมันไม่ใช่หน้าฝนด้วยมันเป็นเดือนไปปลายเดือนมกราคมแล้ว หัวหน้าบอยแกอย่างมาก็เลยเป็นไกด์พาเที่ยววันนี้ ก็ขับรถจากเมืองอุบลมานั่นแหละ แว้นมานะครับ ออกจากเมืองเราออกมาประมาณบ่ายโมงเนาะหัวหน้าบอย
ใช่ครับใช่
ประมาณบ่ายโมงขับรถมาประมาณ2 ชั่วโมงกว่า ครับความเร็วก็80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่แหละค่อยๆมา ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราลงไปข้างล่างเลยดีกว่า ลงไม่เท่าไหร่ครับขาขึ้นนี่แหละ
สายหัวกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่ครับ มาบ่อยครับเลยรู้ว่ามันเป็นยังไง ตอนขึ้นนี่อยากตอนลงนี่อย่างหงครับ ตอนขึ้นนี่โอ้โห
273 ขั้นนะครับผม
นี่ครับ ทางลง น้ำตก273ขั้นอ่ะ ไปทีละขั้นไปเลย นะครับทางก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดินระวังหน่อยครับมันกลัวลื่นใบไม้ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี้ มันก็จะลื่นตะไคร่น้ำครับ ก็ต้องระมัดระวังในการเดินนะครับ รองเท้าถ้าจะให้ดีนะครับ ควรเป็นรองเท้าที่มีพื้นเกาะ ครับสักนิดนึงถ้าเป็นรองเท้าแตะนี่ ก็ต้องชินทาง คนพื้นที่เขาจะใส่มากัน เราต้องหารองเท้าที่พื้นดีๆหน่อย มาใส่
โอเคครับ ไปได้อยู่ไปได้อยู่
สบายเนาะ
สบายครับผม
โอเค สบายเราไปต่อ นะครับก็จะเจอธรรมชาตินะครับระหว่างทางก็จะเป็นพวก ถ้าเป็นหน้าฝนจะเป็นตะไคร่น้ำกับพวกเฟิร์นพวกอะไรจะเกาะตามโขดหิน ระหว่างทางที่เราลง ค่อนข้างจะ นี่ไงครับถ้าเป็นหน้าฝนมันก็จะเป็นแบบนี้แบบ ตะไคร่น้ำ โอ้ก็มืดแล้วนะครับ นี่ก็ระวังทางลาดชัน บอกเนาะ ลองตามเขาแหละครับ ทำตามกฎกติกาจะทำให้เราปลอดภัยนะครับเวลาเที่ยวอุทยาน ที่สำคัญฝากเรื่องขยะไว้ด้วยนะครับ ตอนเรามาได้ตอนกลับขนกลับไปไม่ได้นี่โอ้โห ถือว่าไม่ผ่านคอนเซปต์นะครับ ต้องเก็บกลับไปด้วย แล้วก็มีน้ำหยดนะครับตาม ซอกหลืบโขดหิน ครับ นี่ก็ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง มาดูวิวข้างล่างมองขึ้นไปข้างบนบ้างว่าวิวมันจะสวยแค่ไหน น้ำตกนี้ก็เป็นอันซีน หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีที่สวยที่สุดไม่แพ้ ของ ภาคอื่นๆด้วย เดินระวังด้วยนะครับตรงนี้ ค่อนข้างลื่น โอ้ยคิดเหนื่อยเรื่องขาขึ้นเด้ ลงนี่มันอย่างหงอยู่แล้ว ขึ้นนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง
สวนป่าที่การลื่นเลยครับต้า
นะครับ ระวังลื่นนะครับหัวหน้าบอย อันตรายอยู่นะ นี่นะครับ เป็นบริเวณโดยรอบ มีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ 4-5 คน ครับ นี่แหละสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนของอุบลเรา ให้สัมภาษณ์หน่อยครับหัวหน้าบอย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับมาเที่ยวน้ำตกครั้งแรกแล้วก็เป็นเขตภาคอีสานด้วย
เหนื่อยครับ
มีความรู้สึกเป็นยังไง เหนื่อย อันดับแรกเหนื่อยเนาะ
เหนื่อย
ขับรถมาก็
ใช่
มันก็100 กว่ากิโลเนาะมันก็เหนื่อยแต่ว่าเมื่อมาเห็นธรรมชาติแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก อากาศสดชื่นดีครับ อย่าถ่ายผมเยอะครับผมเขินครับ
เขินเนาะ
ครับไม่สู้กล้องครับ
ไม่สู้กล้องเนาะ
ครับ
ดู วิวข้างหลังครับ สวยมาก ถ่ายรูปไปฝาก เพื่อนๆที่ใต้ด้วยนะหัวหน้าบอย มีโอกาสถ้าเพื่อนมา หาที่อุบลก็พาเพื่อนมาเที่ยวที่นี่ได้ครับ จำเส้นทางได้แล้วเนาะ
ไม่เลยครับ
อ้าวไม่ได้งานเข้าแล้วทีนี้ ก็ต้องตาม GPS มาแล้วครับทีนี้
โอ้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  ม่วนบอม่วนบอ
นะครับ ครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวพาหัวหน้าบอยเดินชมฝั่งนี้ดีกว่า ไปหัวหน้าบอย เดี๋ยวพาไปชม เอาถ่ายรูป พระ น้ำก็เหลือแค่นี้ครับ ก็โชคยังดีครับยังมีน้ำให้เห็น ปกติถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยโอ้น้ำ ยากมากที่จะมีน้ำ ก็จุดอันซีนก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับหัวหน้าบอย หันหน้ามานิดนึงหันหน้าบอยหันหน้ามานิดนึง โอเคครับ ครับสำหรับทริปวันนี้ก็เดินทางมาถึง ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้ว ครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเนาะ ก็พาหัวหน้าบอยนะครับมาเที่ยวน้ำตกได้สำเร็จ ครับลุล่วงไปได้ด้วยดีทีนี้เราก็จะเดินทางกลับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ระยะทางก็ประมาณ120กว่ากิโล ครับตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้ว ก็น่าจะถึงค่ำมืดเลยทีเดียว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เชิญชวนนะครับให้ท่องเที่ยวนะครับ ในพื้นที่ จังหวัดตัวเองแล้วก็หลายๆจังหวัดนะครับท่องเที่ยวประเทศไทยเรา ที่สำคัญนะครับการท่องเที่ยวก็อย่าลืม ครับเรื่องขยะนะครับ ก็ถ้านำเข้ามาก็เก็บออกไปด้วยนะครับเพื่อความสะอาดนะครับให้นักท่องเที่ยวคนอื่นได้ชมธรรมชาติสวยๆนะครับ ครับสำหรับทริปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้2ล้อพเนจรก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ไปมานะบอย
ครับผม
ฝากอะไรไหม
ครับ สนุกมากครับ
โอเคถ้างั้นลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ